สวัสดีครับมาเช็คดวงรายวันผ่านพลังงานไพ่ยิปซีประจำวันอาทิตย์ที่หก กรกฎาคมสองห้าหกแปดนะครับซึ่งวันนี้จะตรงกับวันขึ้นสิบเอ็ดค่ำเดือนแปดปีมะเสงงูเล็กนะครับผมนะชนะสามนุษย์ผู้ชายนะครับผม อ่านะครับวันนี้เป็นยังไงกันบ้างนะอีกไม่กี่วันนะครับ วันพฤหัสก็จะเป็นวันอาสาฬหบูชานะครับวันอ่าวันศุกร์นะครับนะวันที่สิบเอ็ดก็จะเป็นวันเข้าพรรษาซึ่งเป็นประเพณีของชาวพุทธและคนไทยก็จะมีการไปถวายเทียนพรรษาส่วนอาจารย์วันนี้อาจารย์ก็จะไปถวายเทียนพรรษา นะครับอ่าก็ ขอน้อมนำบุญกับทุกท่านที่ร่วมบุญกับอาจารย์แล้วก็ วันนี้ถ้าใครดูดวงกับอาจารย์ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทก็จะนะครับร่วมถวายดวงถวายเทียนพรรษากันนะครับเนาะ ก็ใครที่อยากจะดูดวงกับอาจารย์นะครับในเป็นการส่วนตัวสามารถ จองได้ทาง inbox นะครับของ TikTok หรือแพลตฟอร์มอื่นๆไว้ได้เลยนะครับผมแต่ก่อนที่จะไปรับฟังดวงรายวันนะครับของคนที่เกิดทั้งเจ็ดวันสีนำโชคเลขนำโชค นะครับของวันนี้นะครับคนที่ชมทาง TikTok หรือทุกๆแพลตฟอร์มถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกด save กดหัวใจกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นสะพานบุญและเป็นธรรมทานคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานบวกๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์ใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ดีให้คอมเมนต์ว่าน้อมรับพลังงาน แต่ถ้าใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ไม่ดีให้คอมเมนต์ว่าขอเคลียร์พลังงานนะครับ นะสีนำโชคของวันนี้ดูดวงนะครับอ่าเน้นในเรื่องของโชคลาภเลยนะครับผมวันนี้ก็จะเป็นสีส้มและเป็นสีเป็นคู่มิตรด้วยนะฮะสีเสริมดวงสีที่ดึงดูดในเรื่องของความรักจะเป็นสีเขียวสีที่ห้ามใช้จะเป็นสีฟ้านะครับ เลขนำโชคนะครับวันนี้ได้แก่เลขหนึ่งเลขห้าเลขเก้าเลขสี่เลขสามเลขสองและเลขแปดนะครับผมอ่ะสาธุพุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดใครชมจนจบนะครับใครกดไลค์กดหัวใจกดแชร์และก็นะครับกดติดตามให้กับอาจารย์นะครับและที่สำคัญวันนี้ถ้าใครที่จองคิวดูดวงกับอาจารย์ก็ถือว่าได้ร่วมถวายเทียนกับอาจารย์ด้วยนะ นะครับผมสาธุอนุโมทนานะครับ อ่ะนะครับใครที่ถวายเทียนพรรษา นะในวันนี้กับอาจารย์นะขอให้คุณจงมีแสงสว่างแห่งองค์ประทีปนะครับส่องนำทางให้พ้นทุกข์พ้นโศกหมดโรคหมดภัยนะครับแล้วก็ ใครปรารถนาเนี่ยคู่อันนี้ก็อันนี้ต้องจองมาส่วนตัวเลยนะฮะเพราะว่า คุณอยากได้เนื้อคู่เจอคู่แท้อันเนี้ยการอันนี้ส่งการถวายเทียนช่วยได้นะครับผมนะ ถ้าจองคู่หนึ่งเนี่ยนะก็ สองพันหนึ่งร้อย บาทนะครับโอเคไปต่อครับ ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ครับผมมาเลยนะครับวันนี้ได้ไพ่เดอะมูนกิจการงานของคุณนั้น นะครับอาจจะต้องมีการวางแผนนะมีความยุ่งเหยิงนะครับปัญหาจุกจุกจิกจิกนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้คุณอาจจะต้องมีที่ปรึกษาที่ดีนะครับนะในการทำงานการเงินก็เช่นกันวันนี้การเงินไม่เหมาะกับการลงทุนนะเก็บเงินไว้ก่อนนะครับ อ่านะเพราะว่าถ้าลงทุนไปอาจจะขาดทุนได้นะครับสุขภาพวันนี้ให้ระวังในเรื่องของความเครียดความคิดเยอะอาการนอนไม่หลับความรักคนโสดความรักยังไม่เป็นที่เปิดเผยคนที่มีคู่นะครับวันนี้ความรักให้ระวังในเรื่องของความคิดเยอะคิดมากปัญหาในครอบครัวนะครับนะการที่ไม่ค่อยเปิดใจคุยกันวันนี้ขอพรขอโชคลาภนะครับให้ไปไหว้พระปางถวายเนตรนะครับนะนี่แนะนำเลยเรื่องของการทำบุญแสงสว่างหลอดไฟเทียนอะไรประมาณนี้จะดีมากๆท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับ อ่าวันนี้ได้ไพ่ หนึ่งดาบนะครับวันนี้กิจการงานของคุณนั้นนะครับไม่ว่าคุณจะเผชิญปัญหาอะไรก็แล้วแต่วันนี้จะได้เจอทางออกที่ดีในเรื่องของการงานการเงินก็เช่นกันวันนี้ นะครับการเงินมีโอกาสที่จะปรับตัวนะเคลียร์ปัญหาการเงินได้สุขภาพนะวันนี้ให้มันออกกำลังกายดูแลร่างกายให้เสมอนะครับผมก็จะดี นะความรักคนโสดวันนี้คนที่โสดมานานก็จะมีคนมาหยิบยื่นมาขายขนมจีบให้คนที่มีคู่นะครับวันนี้ความรักความขัดแย้งมีโอกาสได้รับการแก้ไขครับทำให้ครอบครัวนั้นสมบูรณ์วันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปาง ห้ามญาตินะครับผมแล้วก็ ดูแลหิ้งพระนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ดีๆนะครับผมก็จะ เปิดโชคเปิดลาภได้ท่านที่เกิดในวัน อังคารครับ วันนี้ได้ไพ่สี่เหรียญกิจการงานของคุณนั้นนะครับค่อนข้างจะ เครียดนะครับวันนี้นะงานตรงนู้นก็เข้ามาตรงนี้ก็เข้ามาต้องบริหารจัดการเวลาดีๆการเงินก็เช่นกันวันนี้ นะครับการเงินยังไม่ค่อยราบรื่นนะฮะอาจจะมีเรื่องของความคิดเยอะคิดมากในเรื่องการเงินหน่อย สุขภาพนะครับให้ระวังอาการชาตามปลายมือปลายเท้าความรักคนโสดนะครับ คุณเป็นคนที่ขี้หึงขี้หวงนะครับเพราะฉะนั้นแล้วอาจจะ มีเรื่องคิดเยอะหน่อยนะคนที่มีคู่นะครับวันนี้ความรักยังไม่ค่อยสมหวังนะเพราะว่า นะวันนี้อาจจะมีความขี้หึงขี้หวงแล้วก็คิดเยอะมโนเก่งของตัวเราเองด้วยนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางไสยญาตินะครับนะเป็นพระนอนเนาะเอาพวงมาลัยดอกมะลิไปถวายท่านนะครับนะขอโชคขอลาภก็พอจะมีโอกาสอยู่บ้างนะครับท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันและกลางคืนครับ การดูดวงนะครับนะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเพราะฉะนั้นคุณต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับนะ อ่ะนะได้ไพ่ The High Priestess วันนี้กิจการงานของคุณนั้นนะครับ ในวันนี้จะทำอะไรต้อง เชื่อมั่นในตัวเองนะครับแล้วก็ อาอาจจะมีสภาวะกดดันใน การทำงานบ้างแต่ก็ต้องใจเย็นๆการเงินก็เช่นกันนะครับนะต้องรู้จักคิดวิเคราะห์ให้ดีๆในการใช้จ่ายอะไรก็แล้วแต่วางแผนกันหน่อยนะครับสุขภาพนะครับวันนี้ให้ระวังความเครียดความคิดเยอะนะครับน้ำเหลืองเสียภูมิแพ้ความรักคนโสดนะครับในวันนี้ความรักยังไม่เป็นที่เปิดเผยยังไม่ได้เปิดใจคุยกันต้องนะครับชัดเจนนะครับนะคนที่มีคู่วันนี้ความรักอาจจะมีความกดดันในครอบครัวนะครับเพราะฉะนั้นแล้วต้องลดความกดดันนั้นลงมาครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภพุธกลางวันให้ไหว้พระปางอุ้มบาทพุธกลางคืนให้ไหว้พระปางป่าเรไรนะครับ ถ้าจะขอโชคขอลาภวันนี้ให้ขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์สายพระแม่ก็จะดีมากๆเลยนะครับท่านที่เกิดในวัน พฤหัสบดีครับ วันนี้ได้ไพ่ เก้า ไม้เท้ากิจการงานของคุณนั้นวันนี้อาจจะมีความเครียดความกังวลนะครับใน เรื่องของงานของคุณต้องใจเย็นๆการเงินก็เช่นกันวันนี้นะครับอาจจะมีปัญหาในเรื่องของค่าใช้จ่ายเหนื่อยหน่อยกว่าจะได้เงินมาสุขภาพนะครับวันนี้บำรุงร่างกายกันหน่อยครับนะพักผ่อนให้เพียงพอความรักคนโสดนะครับวันนี้ก็มักจะเป็นคนที่คิดเยอะนะครับนะแบกทุกเรื่องเลยนะฮะ ความรักก็เลยยังไม่ได้เปิดใจคนที่มีคู่นะครับวันนี้ปัญหาความรักต้องค่อยๆคุยค่อยๆแก้ไขกันนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางสมาธิสวดมนต์ไหว้พระนะครับแล้วก็ ตั้งจิตอธิษฐานดีๆนะครับวันนี้อาจจะ เปลี่ยนร้ายให้กลายเป็นดีได้ท่านที่เกิดในวันศุกร์นะครับวันนี้มาดูซิว่าพลังงานไพ่จะบอกอะไรอนุโมทนาบุญกับท่านที่ร่วมบุญกับอาจารย์นะครับ ใครอยากทำบุญ วันเข้าพรรษาอาจารย์สามารถติดต่อทาง inbox ได้ท่านที่เกิดในวัน ศุกร์ได้ไพ่ The Death วันนี้กิจการงานของคุณให้ระวังในเรื่องของความเครียด คนที่มีปัญหาเรื่องงานก็พยายามนิ่งๆเอาไว้ก่อนหลีกเลี่ยงการปะทะจะได้ไม่มีไม่เกิดความเสียหายขึ้นการเงินก็เช่นกันวันนี้ นะครับวันนี้การลงทุนมีความเสี่ยงครับอย่าเพิ่งลงทุนนะ สุขภาพนะครับวันนี้ให้ระวังโรคเก่าๆอาการเจ็บป่วยได้นะครับ ความรักคนโสดนะครับในวันนี้นะยังไม่ค่อยดีนะฮะยังไม่ได้เปิดใจนะหรือว่าถ้าทะเลาะกันต้องระวังนะครับอาจจะมีการแตกแยกได้คนที่มีคู่วันนี้ปัญหาความรักอาจจะมีเรื่องที่ นะครับไม่ค่อยลงรอยกันนะใจเย็นๆหน่อยวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปาง อารำพึงนะครับนะทำบุญสวดมนต์ไหว้พระนะครับก็จะดีเลยท่านที่เกิดใน วันเสาร์ครับ วันนี้ได้ไพ่อืม หก ถ้วยวันนี้กิจการงานของคุณนั้นนะครับบ่งบอกถึงผู้ใหญ่ที่เข้ามาอุปถัมภ์เรื่องงานนะฮะความสัมพันธ์เพื่อนนะครับที่เข้ามาช่วยเหลืองานของคุณให้ดีขึ้นการเงินก็เช่นกันวันนี้ นะครับการเงินจะมีรายได้ที่ดีเข้ามานะครับสุขภาพนะครับวันนี้ให้ระวังในเรื่องของ อาอาการ ทานน้ำน้อยดูแลร่างกายกันหน่อยความรักคนโสดนะครับวันนี้ความรักแฮปปี้นะครับมีความสุขเนาะนะจะได้เจอรักที่ต่างวัยนะครับคนที่มีคู่นะครับวันนี้ความรักมี ความสมบูรณ์แบบนะครับนะมีความไว้ใจนะความรักดีวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปาง นาคปรกนะครับสวดมนต์ไหว้พระกันเยอะๆนะครับก็จะเจอความโชคดีและเจอ พลังงานดีๆเข้ามานะครับผมนะขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนนะฮะอนุโมทนาบุญกับท่านที่ร่วมบุญกับอาจารย์ในวันนี้นะครับไปแล้วนะครับสวัสดีครับ